สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ดูว่าอัยการสูงสุดจะว่าอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ถือเป็นเรื่องน่าคิดมากทีเดียว ที่ถ้าหากเครือข่ายพาลีภาคีพลังประชาชน ซึ่งนำโดยเล็กบ้านดอน ไปยื่นคำร้องขอให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องหกคำร้อง ที่กล่าวหาว่าสามร้อยสิบสองสสและสวแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดและมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ดเป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตราหกสิบแปด มีการกระทำเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแล้ว อัยการสูงสุดจะว่าอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ผมมีความเห็นว่านอกจากจะยื่นคำร้องกล่าวหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่รับคำร้องทั้งหกคำร้องแล้ว ยังควรยื่นคำร้องกล่าวหาสสและสว รวมทั้งกลุ่มการเมืองนอกระบบ ที่ยื่นคำร้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ กล่าวหาว่าสามร้อยสิบสองสสและสวแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดและมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ด โดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดด้วย เพราะเป็นการกระทำในลักษณะเดียวกัน และมีเจตนาเดียวกันคือ ล้มล้างอำนาจของรัฐสภา ท่านผู้ชมครับ ล้มล้างอำนาจของรัฐสภาในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง ล้มล้างอำนาจของรัฐสภาในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกวงเล็บสิบหก ซึ่งเป็นเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ รวมทั้งล้มล้างอำนาจของอัยการสูงสุด ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ก่อนที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด ท่านผู้ชมครับทั้งสามกรณีที่เป็นการล้มล้างอำนาจของรัฐสภาและล้มล้างอำนาจของอัยการสูงสุดดังกล่าวนั้น ตรงกับข้อความในมาตราหนึ่งร้อยสิบสามวงเล็บสอง ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งระบุไว้ชัดว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติหรือให้ใช้อำนาจนั้นไม่ได้ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ท่านผู้ชมครับที่ผมบอกว่าการยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้จัดการกับสามร้อยสิบสองสสและสวจนถึงขั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่ได้ ต้องพ้นจากตำแหน่ง ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดห้าปี และต้องถูกยุบพรรคด้วยนั้น ถือว่าเป็นการล้มล้างสสและสวซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน และเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยของชาติ นอกจากนั้น กรณีผู้ร้องเหล่านั้นยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดก็แสดงว่ามีเจตนาล้มล้างบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทั้งมาตราสองเก้าหนึ่ง มาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกวงเล็บสิบหก และมาตราหกสิบแปด เพื่อขัดขวางมิให้สามร้อยสิบสองสสและสวสามารถใช้อำนาจนิติบัญญัติได้ เพราะถ้าไม่มีเจตนาที่จะล้มล้างหรือขัดขวางฝ่ายนิติบัญญัติ อย่างน้อยก็ควรจะต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดในฐานะที่อัยการสูงสุดเป็นทนายของแผ่นดินและมีอำนาจหน้าที่รวมทั้งความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านนี้โดยตรง เพราะในเมื่อข้อหาล้มล้างการปกครองที่ผู้ร้องเที่ยวได้ไปกล่าวหารัฐสภานั้น เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษร้ายแรง เพราะเหตุใดจึงไม่ยอมให้อัยการสูงสุดทำการไต่สวนและตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อน ว่าข้อกล่าวหามีมูลหรือไม่ หรือเป็นข้อกล่าวหาเลื่อนลอยที่ทำขึ้นมาโดยมีเจตนาเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเท่านั้น ดังนั้นถ้าเครือข่ายภาคีพลังประชาชน จะยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดกล่าวหาว่าผู้ร้องทั้ง หก ผู้ร้องทั้งหกคำร้องรวมทั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องทั้งหกคำร้อง มีการกระทำอันเป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตราหกสิบแปดแล้ว อัยการสูงสุดก็ต้องทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง และไต่สวนว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ร้องทั้งหกคำร้องนั้น มีการกระทำอันเข้าข่ายเป็นการล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสามวงเล็บสองของประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่ ถ้าอัยการสูงสุดทำการไต่สวนและตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว มีมติว่าข้อกล่าวหามีมูล ก็ต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวทั้งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเอง และของผู้ร้องทั้งหกคำร้องด้วย และนอกจากนั้นยังต้องยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคประชาธิปัตย์เสียด้วย แต่กรณีเช่นนั้น ก็มีข้อสงสัยว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง จะต้องถอนตัวจากการเป็นองค์คณะ ในการพิจารณาทั้งความผิดของตัวเองความผิดของสสและสวที่เป็นผู้ร้องทั้งหกคำร้อง และความผิดของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจะต้องถูกยุบพรรคด้วยหรือไม่ เพราะการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ทั้งคณะ ก็เท่ากับศาลรัฐธรรมนูญหมดสภาพไปแล้ว โดยนิตินัยและพฤตินัย ถึงตอนนั้นรัฐสภาคงต้องรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อให้มีศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่ที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญได้ ท่านผู้ชมครับแต่ถึงแม้จะเกิดกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ไปทั้งคณะ แต่ก็ไม่กระทบกระเทือนการดำเนินคดีอาญาต่อบุคคลเหล่านั้น เพราะในมาตรา หกสิบแปด ระบุไว้ชัดว่าการดำเนินคดีอาญาต่อผู้กระทำการดังกล่าวจะต้องดำเนินการต่อไป ซึ่งก็หมายความว่าอัยการสูงสุดต้องไปแจ้งความต่อ พนักงานสอบสวนหรือ ดี เอส ไอ เพื่อให้ดำเนินคดีต่อศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ร้องทั้งหกคำร้อง ในข้อหามีการกระทำอันเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บสอง ของประมวลกฎหมายอาญา และดำเนินคดีและพิจารณาคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีความอาญาต่อไป ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าดูว่าอัยการสูงสุดจะว่าอย่างไรก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ